กลับมานะครับมาที่เรื่องของคดีอาชญากรรมนะครับเดี๋ยวนี้เรื่องของอันตรายเนี่ยมีอยู่ทุกที่จริงๆเพราะ
ครับ
อืม
ว่าเรื่องที่จะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เนี่ย มีกรณีที่ผู้เสียหายคนหนึ่งเนี่ยขนาดว่า นอนหลับอยู่ภายในห้องเนี่ยนะฮะ
อืม
ยังถูกคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปภายในห้องเข้าไปขโมยของทั้งที่เจ้าของห้องเนี่ยนอนหลับอยู่นะครับ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่หอพักชายแห่งหนึ่งนะครับภายในชุมชนมหาวิทยาลัยนเรศวรที่พิษณุโลกเนี่ยนะครับอันนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดภายในหอพักนะครับ
อืม
จะเห็นว่ามีกลุ่มวัยรุ่นผู้ชาย4คนเนี่ย
ยังไงฮะ
ไปที่ห้องของผู้เสียหายอยู่ชั้น4ของหอพักนะครับแล้วก็มี2คนเนี่ยดูลาดเลาอยู่แล้วก็อีก2คนเนี่ยพยายามที่จะงัดประตูห้องเนี่ยเข้าไปภายในนะครับเนี่ย พยายามที่จะงัดแงะประตูเข้าไปนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วภายในห้องแห่งนี้เนี่ยมีเจ้าของห้องเนี่ยเขาหลับอยู่ข้างใน คือนายพงษ์ดนัยโสธิยากรอายุ 21 ปีเป็นนักศึกษาเอกออกแบบผลิตภัณฑ์และบรรจุภัณฑ์ชั้นปีที่ 4 มหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับ นายพงษ์ดนัยเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าคืนที่เกิดเหตุเนี่ยคือช่วงประมาณ 4 ทุ่มของวันที่ 14 ธันวาตัวเองเพิ่งจะไปทานข้าวกับเพื่อนกลับมาที่ห้องแล้วก็รู้สึกง่วงก็เลยงีบหลับไปโดยไม่รู้ตัว มาตกใจตื่นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยได้ยินเสียงคนวิ่งลงบันไดแล้วก็ประตูห้องตัวเองเนี่ยเปิดไว้แล้วนะฮะก็เลยพยายามจะวิ่งตามลงไปแต่ว่าไม่ทันกลุ่มคนร้ายนะครับเพราะว่า ประตูคีย์การ์ดที่อยู่ชั้นล่างสุดเนี่ยก็ไม่ได้ปิดด้วยคนร้ายก็เลยสามารถเข้ามาภายในหอพักแห่งนี้แล้วก็วิ่งออกไปได้สบายเลยอันนี้ภาพที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นช่วงที่4คนนี้เนี่ยเข้าไปแล้ว
สี่คนเลยเหรอ
4คนนะเข้าไปในห้องงัดเข้าไปเจ้าของห้องเนี่ยหลับอยู่พอเข้าไปถึงปุ๊บก็ไปรื้อค้นเอาข้าวของนะครับหยิบเอา iPad โทรศัพท์ BlackBerry ฮาร์ดดิสก์ แล้วก็เงินซองผ้าป่าที่เจ้าของห้องเขาเตรียมเอาไว้ไปทำบุญได้เงินไปอีกหลายพันบาทนะฮะแล้วก็กระเป๋าสตางค์เนี่ยฮะ พอหยิบเสร็จปุ๊บ ก็วิ่งออกมา มีคนนึงเนี่ย ถืออาวุธปืนอยู่ในมือด้วยนะครับ
อ๋อไปแล้วสี่คน
แล้วพอหลังจาก4คนนี้วิ่งลงไปแล้วเนี่ยเจ้าของห้องเนี่ยเพิ่งจะรู้ตัว
อืม
พยายามจะวิ่งตามไปก็ไม่ทันแล้ว
อืม
นะฮะ พงษ์ดนัยเล่าให้ฟังบอกว่า ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ห้องของเขาเนี่ยเคยถูกงัดห้องมาแล้วครั้งหนึ่ง ตอนนั้นเนี่ยคนร้ายได้ทรัพย์สินไปร่วมแสนบาทนะครับ แล้วก็ทีแรกเนี่ยจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแต่ว่าทางเจ้าของหอบอกว่าเอางี้ละกัน เดี๋ยวให้อยู่ฟรีเลย3 เดือน
อืม
ให้อยู่ที่นี่ต่อแล้วหลังจากนั้นเจ้าของหอก็มีการไปติดตั้งกล้องวงจรปิดคือที่แรกไม่มีติดตั้งกล้องวงจรปิดติดตั้งประตูระบบคีย์การ์ดก็นึกว่าจะปลอดภัยแล้วที่สุดแล้วนี่มาเจอแบบนี้อีกวันนี้ตัดสินใจขนของออกจากหอพักแล้วฮะไม่อยู่แล้ว
อือหือ
เนี่ยฮะ แล้วก็เอาภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเอาไปลง YouTube ด้วยตอนนี้ก็มีการแชร์ภาพนี้กันใน Facebook เยอะเลย เนี่ยฮะ โอ้
ดีนะที่ไม่เป็นอะไรนะ
นี่ขนาดเป็นห้องผู้ชายนะ
และดีที่ไม่เป็นอะไรนะ
บุกเข้ามาถึง4 คนเลยนะเนี่ย
ครับครับ
เนี่ย
วันนี้นะครับที่อยุธยาครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ที่อยุธยาตรงตำบลสวนพริกอำเภอพระนครศรีอยุธยานะครับที่นั่นก็จะเป็นบริเวณตำหนักพระเนียดนะฮะซึ่งก็จะมีรูปปั้นช้างศึกนะครับอยู่ในบริเวณนั้นนะครับ ซึ่งบริเวณนั้นก็จะมีรูปปั้นช้างศึกอยู่4เชือกนี่ฮะแล้วก็รูปปั้นช้างศึกก็ต้องมี จตุรงคบาทหรือว่าทหารที่อารักขาปกป้องเท้าช้างนะครับอีก4คนนะครับ4เชือกเชือกละ4คนก็รวมเป็น16แต่ละนายที่เป็นจตุรงคบาทก็ต้องมีดาบเป็นอาวุธคนละ2เล่มนะสมัยโบราณเขาก็ถือดาบกัน2มือนะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าดาบที่ถืออยู่นั้นหักหายไปนะครับมีร่องรอยการถูกตัดด้วยแก๊สหรือว่าความร้อน จนหายไปทั้งสิ้นประมาณ30เล่ม
อือหือ
นี่ฮะ คุณประเทืองเจริญผลนะฮะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน หมู่3ตำบลสวนพริกนี้นะครับก็บอกว่าช้างศึกเนี่ยเป็นช้างที่หล่อด้วยโลหะอยู่ในความดูแลของสำนักงานศิลปากรที่3นะครับเดิมอยู่ที่พระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสุริโยไทยที่ทุ่งมะขามหย่องต่อมาก็ถูกย้ายมาอยู่ที่นี่ฮะตรงบริเวณหน้าพระเนียดคล้องช้างตรงนี้นะครับ
ครับ
ก็มาตั้งเอาไว้ย้ายมา3ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีบรรดามิจฉาชีพขโมยเอาดาบที่อยู่ตัวทหารไปหลายครั้งละหลายเล่มละนะฮะแต่ก็มีให้เหลืออยู่บ้างแต่เที่ยวนี้เนี่ยนะฮะ 2-3 วันที่ผ่านมาเที่ยวนี้มันกวาดหมดเลยมันตัดเลย
อืม
เอาแก๊สเอาความร้อนเนี่ยตัดดาบหายไปหมดเลยเหลือ2เล่ม
อืม
นะฮะเหลือ2เล่ม แล้วก็เหลืออยู่บนหลังช้างนะครับอีกจำนวนหนึ่งซึ่งเชื่อว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ มันก็คงจะกลับมาเอาไปจนหมดนะฮะบนช้างยังมีเห็นไหมฮะ
หมดแน่ ยังมีอีกหลายเล่มเลย
นั่นนะฮะ
โอ้โห
มันคงมาเอาไปหมดแน่
จะปีนขึ้นไปบนนู้นเลยเหรอปีนขึ้นไปหลังช้างเลยโอ้โห
น่าจะเป็นอย่างนั้น นะฮะ คือเที่ยวนี้เอาไปได้หลายเล่มแล้วบนพื้นไง
อืมอืม
เดี๋ยวเที่ยวหน้านะฮะมันก็คงจะมาตัดเอาดาบโลหะที่อยู่บนหลังช้างเอาไปอีกนะฮะนี่เป็นอย่างนี้ฮะ
ครับ
อือหือ
เหลืออยู่2เล่ม นี่
อืม
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจกรมศิลปากรอะไรก็คิดว่าน่าจะเป็นพวกวัยรุ่นติดยา
อืม
มาตัดเอาโลหะไปชั่งกิโลขายอะไรเงี้ย
ครับ
นะฮะเพราะมันไม่ได้เป็นของโบราณนะ
เลอ อืม แต่ว่าไม่โอ้โห30เล่มที่หายไปเนี่ยไม่มีใครรู้มาก่อนหน้านี้เลย
คงจะแบบเอาแก๊สตัดทั้งคืน
โอ้ โอ้โห
ไม่ค่อยมีใครจะไปสนใจอ่ะใช่ไหมฮะ
อืมอืม
นี่ฮะที่อยุธยานะฮะ เอาทุกอย่างครับ เอาทุกอย่าง นี่ถ้าต่อไปถ้ามันเอาไปแล้วแล้วก็ยังไม่จับกุมให้ได้เนี่ย ต่อไปมันอาจจะยกเอาทหารทั้งตัวไปก็ได้
นั่น
ยกไปเลย
เข้าไปทั้งตัวเลยฮะ
ตัดที่ขาทหารเลยที่มัน ที่ทหารเนี่ยถูก
อืม
ออกติดกับพื้นอยู่มันอาจจะตัดตรงขาแล้วก็ แบกไปทั้งตัวเลย
อืม
มีทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ16ก็แบกไปทีละตัวทีละตัว
โอ้โห
เออ
ทหารหมด
หุ่นจนหมดทหาร
หมดทหารก็เอาช้างอีก
พอ เอาช้าง อ้าวก็ชั่งกิโลได้อ่ะ
โอ้โห โหเหลือเกินเลย เอามีเรื่องที่สุรินทร์นะฮะ
ครับ
ที่สุรินทร์เรื่องนี้น่าเป็นห่วงนะครับ ชาวบ้าน ลุงปูงนะฮะบ้านลุงปูงอยู่ที่ท่าตูม ที่จังหวัดสุรินทร์นะฮะ เขาไปเจอพวกขวดยาเข็มฉีดยาถุงเลือด
อืม
แต่ว่าอาจจะมีเลือดติดอยู่บ้างนะฮะ
อืม
ขยะติดเชื้อขวดยานะฮะ ปรากฏว่าเป็นหมื่นชิ้นนะฮะเป็นหมื่นชิ้นถูกนำมาทิ้งไว้อยู่ในร่องน้ำท้ายป่าสาธารณประโยชน์ภูดินนะฮะอยู่ที่ท่าตูมแล้วก็ปรากฏว่าเห็นไหมนี่ฮะ เป็นหมื่นชิ้นที่เห็นดำๆเนี่ยเหมือนกับร่องรอยที่คนที่เอามาทิ้งเนี่ยพยายามจะเผาทำลายอุปกรณ์เหล่านี้แต่ว่าเผาไม่หมด
ครับ
อืม
แล้วมันก็ยังเหลือให้เห็นคาตาจะอยู่เยอะเลยนะครับแล้วก็ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมฮะ นักข่าวที่เข้าไปเนี่ยไปทำข่าวเขาเล่าให้ฟังนะว่าเข้าไปยังมีกลิ่นยาฉุนๆอยู่เลย
โอ้โห
ที่สำคัญเนี่ย เขาเห็นขวดยาบางขวดเนี่ยนะฮะ มันคงถูกทิ้งเอาไว้นานแล้วเนี่ย เวลาฝนตกลงมามันก็ เอา ยาจากขวดยาเนี่ยออกมาด้วยชำระล้างขวดยาออกมาด้วยแล้วก็ไหลลงไปในร่องน้ำตามธรรมชาติร่องน้ำเนี่ยนะฮะมันไหลจากที่สูงลงที่ต่ำ แล้วก็เข้าไปที่นาของชาวบ้านที่เขาทำนา
อืม
โอ้โหชาวบ้านมาดูแล้วก็ วิตก
กลัวสิ
เพราะมัน
มันไม่รู้ยาอะไรใช่ไหม
ไม่รู้ยาอะไรนอกจากยาแล้วมันก็โอ้โหเห็นถุงเลือดอะไรเงี้ยมันเป็นขยะติดเชื้อไง
ครับ
อืม
ถุงเลือดนะฮะเข็มฉีดยาก็มีเขาเข้าใจว่า คงจะเป็นของโรงพยาบาลแห่งใดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์แล้วก็จ้างบริษัทมาทำลาย รับขยะของโรงพยาบาลไปทำลายแต่บริษัทนั้นมักง่าย
เออ ครับ
แล้วมาทิ้งไว้ตรงนี้ฮะจริงอยู่จะอยู่ที่ชายป่านะฮะแต่ว่าขยะเหล่านี้ทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ยเชื้อมันก็แพร่กระจายแล้วมันไหลลงสู่ร่องน้ำตามธรรมชาติที่ไหลเข้าที่นาของชาวบ้านด้วย
อืม
ดูฮะเป็นหมื่นชิ้นนะฮะ โอ้โห
นี่ถ้าตรวจสอบจริงๆนี่คงจะไม่ยากเท่าไหร่หรอก
มาจากไหน
เพราะว่า
มันต้องมีร่องรอยฮะ
มันต้องมีบ้างนะ
ชื่อโรงพยาบาลเนี่ย
มันจะอาจจะมีถุงยาอะไรหรืออะไรที่ระบุได้ชัดว่ามาจากที่ไหนฮะ
เพราะเผาไปไม่หมดนี่
เผาไม่หมด คาดว่าจะทิ้งมาประมาณสัก6 เดือนแล้ว
โอ้โห นานจัง เราพักกันอีกครู่ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ
ครับ